ความชื้นอากาศส่งผลยังไงกับต้นทุเรียน ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนแรงมากเลยนะครับนี่แปดโมงครึ่งนะครับเดินสำรวจต้นทุเรียนนะครับเหงื่อแตกเปียกเสื้อหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับถ้าท่านติดตามโซเชียลอยู่นะครับ ต้นทุเรียนนะครับของหลายๆแปลงหลายๆพื้นที่นะครับเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับบางแปลงก็เริ่มขาดน้ำนะครับเนื่องจากว่าเตรียมแหล่งน้ำไว้ไม่เพียงพอนะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแก้ไขยากนะครับบางท่านเนี่ยถึงขั้นต้องไปซื้อน้ำมาเพื่อลดต้นทุเรียนแล้วนะครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องความชื้นอากาศนะครับสำคัญยังไงนะครับก็สำหรับความชื้นที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับมันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพอเริ่มเข้าหน้าแล้งนะครับหลังจากช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ติดตามพยากรณ์อากาศอยู่เป็นประจำนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องนี้ด้วยนะ ท่านควรที่จะติดตามพยากรณ์อากาศนะครับเพราะเดี๋ยวนี้นะครับ มันพัฒนาแล้วนะครับค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับเราสามารถตรวจสอบเพื่อไปปรับปรุงการดูแลต้นทุเรียนของเราได้นะครับก็จะแนะนำนะครับวันนี้นะครับก็ใช้แอปนะครับพยากรณ์อากาศในสมาร์ทโฟนของเรานี่นะครับใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับเข้าไปที่หน้าพยากรณ์อากาศนะครับแล้วก็ไปสำรวจตำแหน่งของท่านนะครับว่าถูกต้องไหมนะครับอย่างผมขึ้นรูปให้ชมนะครับตำแหน่งของผมก็จะเป็นอำเภอนาคูนะครับตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่สามสิบสามองศาแล้วนะครับแล้วก็ท่านดูด้านล่างเห็นไหมครับ เที่ยงเนี่ยอุณหภูมิมันจะขึ้นไปถึงสี่สิบองศาเลยนะ ถัดมานะครับท่านก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะเป็นพยากรณ์อากาศสิบวันไปหน้านะครับเห็นไหมครับ พยากรณ์บอกว่าวันเสาร์วันอาทิตย์หน้านะครับอาจจะมีฝนตก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะครับเราสามารถตรวจสอบได้เลยนะสิบวันล่วงหน้านะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปอีกนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องความชื้นอากาศนะครับในสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็มีแล้วนะครับความชื้นอากาศท่านเห็นไหมครับด้านล่างนะครับ จะเขียนอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นเฉลี่ยทั้งวันนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะต้นทุเรียนเนี่ยถ้าจะให้เหมาะกับการเจริญเติบโตเนี่ยมันต้องอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับซึ่งอันเนี้ยค่าความชื้นเฉลี่ยของวันนี้นะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับ เมื่อท่านกดเข้าไปนะครับเขาจะขึ้นเป็นกราฟ ขึ้นมาให้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับที่เป็นเลข ศูนย์ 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 หก สิบสอง สิบแปด นี่คือเป็นช่วงเวลานะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ เห็นไหมที่ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นก็คือเปอร์เซ็นต์ความชื้นนะ ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ด้านบนก็จะเป็นความชื้นที่เวลานั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เห็นไหมครับ ตอนที่ผมถ่ายภาพหน้าจอไว้นะครับ ช่วงเวลาประมาณแปดโมงนะครับ ความชื้นมันจะอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมันก็จะต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ช่วงเที่ยงนะครับ ความชื้นก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้เป็นความชื้นแบบ ละเอียดขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้เราสามารถดูแล้วก็เพื่อไปประเมินการลดน้ำของเราได้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถดูวันถัดไปได้นะครับ เห็นไหมครับ วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ ความชื้นโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่ำกว่าของวันที่ สามสิบ อีกนะ ต่ำกว่าวันนี้อีกนะครับ อันนี้นะครับเป็นข้อมูลที่เราจะสามารถตรวจสอบแบบคร่าวๆดูได้นะครับ ในพื้นที่ของเรานะครับ พื้นที่ใครพื้นที่มันนะ ท่านก็ต้องไปตรวจวัดในพื้นที่ของท่านเองนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราทราบตรงนี้แล้วนะครับ เราก็มาประเมินมาสังเกตที่ต้นทุเรียนของเรานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ช่วง หลังฝนหยุดตกมานะครับ หรือช่วงหน้าหนาวนะครับ ความชื้นมันก็ยังสูงอยู่นะครับ ผมก็ลดเป็นวันเว้นวันนะครับ แต่พอหลังสงกรานต์มานะครับ ความชื้นมันต่ำนะครับ ต้นทุเรียนเริ่มมีอาการขาดน้ำนะ ผมก็ปรับมาเป็นลดทุกวันนะครับ ช่วงเจ็ดโมงเช้านะครับ ลดทุกวันนะครับ สามสิบนาที ยี่สิบนาทีสลับกันไปนะครับ ลดทุกวันมาเลยนะครับ แล้วก็มาเฝ้าสังเกตอาการอีกนะครับ ซึ่งพอผ่านมาถึงช่วงประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ เนี่ยวันนี้วันที่สามสิบเมษายนนะครับ ไปดูความชื้นนะครับ ลงมาต่ำมากนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง ค่าเฉลี่ย ความชื้นขนาดนี้นะครับ เป็นความชื้นที่ไม่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ เขาจะไม่ทำการสังเคราะห์แสงนะครับ ไม่ทำการดูดกินอาหารเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนนะ เพราะว่าความชื้นมันต่ำจนเกินไปนั่นเองนะครับ คือเราก็ควรปรับให้ความชื้นของเรามันสูงขึ้นมานะครับ อย่างน้อยนะครับ ให้ได้สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ เพื่อที่จะให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยสามารถดูดกินน้ำดูดกินอาหาร สามารถสังเคราะห์แสงได้นั่นเองนะครับ วิธีการของผมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการทดลองนะครับ เรื่องของการปรับเปลี่ยนการลดน้ำนะครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมลดทุกวันเฉพาะช่วงเช้านะครับ ตอนนี้เนี่ยความชื้นมันต่ำนะครับ มันต่ำลงมามากจนเกินไปแล้ว ผมก็ได้ปรับเปลี่ยนเป็นลดทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ ลดทุกวันนะครับ เช้าเย็นนะครับ ลดทุกวันไปเลยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความชื้นนะครับ ให้กับทรงพุ่มของต้นทุเรียนของเรานะครับ จากการทดลองนะครับ จากการทดลองจากการเฝ้าสังเกตในแปลงของผมนะครับ ก็ อาการดีขึ้นนะครับ เรื่องของปลายกิ่งที่มีอาการขาดน้ำเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยนะครับ กลับมาเต่งตึงได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าในแปลงของท่านนะครับ มีปริมาณน้ำที่มันเพียงพอนะครับ ผมจะแนะนำให้ท่านรดน้ำเช้าเย็นนะครับ ช่วงนี้นะ ช่วงที่มันร้อนจัดแล้วก็ความชื้นมันต่ำนะครับ อย่างในแปลงผมเองนะครับ ผมมีการปรับเปลี่ยนตลอดนะครับสำหรับการรดน้ำนะครับ อย่างถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ผมก็แนะนำไปแล้วนะครับ ให้ท่านลดวงกว้างๆเข้าไว้นะครับ ให้อุณหภูมิดินมันคงที่นะครับ ต้นมันจะได้ทำการดูดน้ำดูดอาหารขึ้นไปได้นะ แต่ช่วงหน้าหนาวนะครับ ความชื้นมันสูงอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องลด ทุกวันนะครับ ลดเช้าเย็นนี้ไม่จำเป็นนะครับ ให้ท่านลดแค่วันเว้นวันนะครับ แล้วก็ลดวงกว้างๆก็เพียงพอนะครับ แต่นะครับในช่วงร้อนแล้งนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะ ผมก็แค่ลดทุกวันช่วงเช้าอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าความชื้นมันไม่ได้ต่ำเท่าปีนี้นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยความชื้นโดยเฉลี่ยมันอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นทุเรียนของผมมันก็ยังไม่มีผลกระทบเท่าไหร่นะครับ แต่ปีนี้นะครับ จากที่ผมเฝ้าสังเกตนะครับ เริ่มมีอาการขาดน้ำแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะรุนแรงด้วยนะครับ เพราะความชื้นมันต่ำมากนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ปรับการลดน้ำนะครับ ลดทุกวันแค่ช่วงเช้าไม่เพียงพอนะครับ ต้องลดทุกวันแล้วก็เช้าเย็นไปด้วยเลยนะครับ มันถึงจะทำให้ต้นของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะ ให้ไปเน้นย้ำนะครับ ไปตรวจสอบความชื้น อากาศในแปลงของท่านนะครับ ในพื้นที่ของท่านนะครับ เพื่อมาปรับเปลี่ยนนะครับ การรดน้ำนะครับ เราก็ต้องสังเกตต้นทุเรียนของเราด้วยนะครับ การรดน้ำนะครับ ไม่มีผิดถูกนะครับ ปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ ทุกอย่างนะครับ มันขึ้นอยู่กับ อาการของต้นทุเรียนของท่านนะครับ ถ้าท่านสังเกตต้นทุเรียนของท่านเป็นนะครับ ท่านวิเคราะห์ได้ถูกนะครับ ว่ามันเกิดมาจากสาเหตุใดนะครับ เราก็จะแก้ไขได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ต้นทุเรียนของเรามันก็จะ ผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ